สวัสดีครับได้กี่เที่ยวแล้วครับ
เที่ยวที่สามพี่
โอ้จมมาจมมา
จม ลงทุ่งนาลงทุ่งนา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีป๋า เอาไปเปลี่ยนคันใหม่เนี่ย
อ่ะ
เปลี่ยนคันใหม่เหรอ
มา
หรือคันเก่า
คันเก่านะ
อ๋อ
ไม่มีตังค์เปลี่ยนคันใหม่
แต่เพิ่งมาใช่ไหมเพิ่งมา
มา
จมมาจมมา
จมครับ ตกนา
ตกหน้า โอ้โอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด ยก โอ้ไปแล้วโอ้ โอ้มัน เดี๋ยวรอดูลุง รอดูคันของลุง อ๋อพกน้ำมันมาด้วยครับพกน้ำมันมาด้วย พกน้ำมันมาด้วยฮะ เดี๋ยวลุงจะแรงขนาดไหน ได้ทั้งวันไหมครับลุง ได้ทั้งวันไหมครับ5 ลิตรเนี่ยนะทั้งวันเลยได้ทั้งวันไหม
ไหน น้ำมัน
อ่าฮะ น้ำมันอะได้ทั้งวันไหม
ได้
ได้อยู่อ๋อ
ถังเนี่ย ถังก็ได้แล้ววะ ดินเล็กๆนี่ก็ไม่ได้แล้ว
ดินเนี่ยหนักนะหนักหนักดินเปียก
ไม่แรงด้วย
เต็มแล้ว โอ้จะยกล้อไปฮะดู
ยกไม่ขึ้น
คอยดู ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้น
โอ้ โอ้ไปแล้ว นี่เดี๋ยวรอดูรอดูคันนี้ เดี๋ยวรอดู เป็นไงครับ
เข้าไปเที่ยวไหนป่ะ
จมเหรอ
จบ
เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนี้ก่อน ข้างในมันเลยเหรอ
มันเป็นทุ่งนา
ข้างในมันเลยเหรอ
คันนู้นเราปั่นออกแล้ว แรง
แมปมา มีฝากเบอร์โทรไหมเดี๋ยวเผื่อมีใครสนใจติดต่องานก็เดี๋ยวพูดเลย พูดเลย
0922531012
ใครที่อยาก ติดต่องานรถดำมอไซค์เล็กนะครับก็ติดต่อเขาได้นะน้องเขาได้นะ อ๋อ โอ้ มา มาเลย มากี่คันวันนี้
5ครับ6 คัน
โอ้โห เออกองนี้กองเดียวอะนะ
เนี่ยมีกองนี่กอง
อ๋อมีกองนึง แล้วฝนนี่ค่อยหยุดไหมฝนตกค่อยหยุดไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกแล้วพี่วันเนี้ยดูหลังอะหมดปุ๊บเลย
อ๋อ เจ็บป่ะ ยกไปยกไปยกไปไปดูยกไป โอ้ โอ้ ยอด นี่อีกอันนึงอ่ะ อันนี้แรงสุดนะเนี่ยควันตุยๆเลย ควันตุยๆเลย โอ้เนี่ยถังน้ำมันเพิ่มแล้วน้ำมัน
ควันเยอะกว่า
อันนี้ก็อากาศเย็นๆเงี้ยไม่ได้ใช้
แต่
นะต้องรออากาศร้อนๆเนี่ย
เปิด
ใช้แอร์ อ๋อ ฝนจะมาแล้วมืดตึบเลย
เมื่อวานฝนตกเลยพี่วิ่งกันแป๊บเดียวเอง
โอ้ เหรอ
ครับ
จะได้เนาะแบบ หน้านี้ ทำงานได้ ฉาบฉวย <laughs> ทำการตักใส่ด้วย ยันมานะฮะ ไป เอาอีกเอาอีกโอ้สายแบกสายแบก ใส่เพิ่มอีกนะครับ นี่ทำงาน ใส่เยอะๆนะ โอ้ โอ้ ยายงง เลย <laughs> ยายงงเลยอ่ะถ่ายอะไร ฉีกตั๋วเองนะตั๋ว ฉีก ไป โอ้มาละอย่างแรงเลยเสียงดังสนั่นมาเลย ว้าวว้าว ปืด
หายตัว
ซอยแคบๆซอยแคบๆนะฮะที่ว่าใช้รถดำใหญ่ไม่ได้เนี่ยเสร็จ รถดำเล็กหมดนะ หนึ่งเลยคือวิ่งท่อไม่เสียหาย พวก ต้นไม้ไม่เสียหายนะรถเล็กอ่ะครับ ไปละเต็มละ ต่อเลยต่อเลยฝนยังไม่มา กำลังมัน เดี๋ยวไปดูที่เทกันนะได้ข่าวว่าที่เทจะเละมากเลย เป็นไงบ้างความรู้สึก
มันครับ
มัน <laughs> เอารถอะไรดันนะที่หน้างานรถอะไรดัน
อะไร
รถอะไรดัน
แมคโครเนี่ย
อ๋อไม่โคตรดัน
แมคโครเกียร์
อ๋อ
ไปเปล่าข้างในอ่ะ
สนใจ ติดต่อสอบถามได้นะ ไปนั่งตรงไหนได้เนี่ย
ไปดิ
นี่เหรอ ตรงนี้ได้ไหม
ไปละ
ไปละ โอ้ยทุ่งนาเนี่ยเทลงน้ำเลยเหรอ
ผมตกตรงว่า
อ๋อ เทลงนาเลยเหรอ โอ้ แบะเลย
ไกลอยู่นะ มันไกลอยู่แล้วแหละ
โอ้โอ้ โอ้
ตกแล้ว10 เที่ยวอ่ะ
ตอนละ10 เที่ยว
ใช่
อืม โอ้
มึงเอามาแล้วไหม ที่บอกที่ยังไม่ได้ไหม
เดี๋ยวเนี่ยมันยังไม่ได้นะ